สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะทุกท่าน นี่บรรยากาศนะคะ รอบๆบริเวณสระบัวแดงนะคะ แล้วก็แปลงผักของเรานะคะ ดูนะคะ คนขยันของคุณย่านะคะเนาะนะคุณปู่นะคะ คนขยันนะคะ สวัสดีค่ะคุณปู่
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะวันเนี้ย
ล้างบ่อปลาครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นยังไง
โอ้โหนี่ ฝันก็เป็นจริงอีกขั้นหนึ่งแล้วครับได้บ่อแล้วครับแต่ยังไม่มีปลานะครับผมล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ
<laughs> นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะเนี่ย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 
เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเนี่ยเนาะ
อืม
จะได้ปล่อยน้ำแช่ไว้นะครับผม เพื่อจะได้ล้างปูนออกก่อนเนาะไม่งั้นปลามันจะมีปัญหานะครับ
อืม ล้างปูนออกก่อนแช่น้ำไว้กี่คืนพ่อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
อืมแล้วจะใส่อะไรลงไปเนี่ย
จะหาต้นกล้วยก่อนนะครับ สับต้นกล้วยใส่แล้วก็ปูนขาวครับผม ใส่ปูนขาวด้วยเนาะเพื่อ ปรับสภาพ บ่อของเรานะครับปูนขาวนี่มัน สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับผม
เนี่ยนะขยันแต่เช้าเลยนะเนี่ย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  ความฝันของคุณพ่อนะคะ คือบ่อปลาดุกนี่แหละความฝันนะคะ
ปลาดุกนะครับ
ครั้งแรกคือตั้งใจจะเลี้ยงบ่อปลาดุกใช่ไหมพ่อ
ใช่ไม่ได้เลี้ยงจะเลี้ยงปลานิลนะครับจะเลี้ยงปลาดุก
อ่า
เพราะว่าเราสร้างบ้านแล้วมันอิฐบล็อกมันเหลือเนาะไม่รู้จะทำอะไรก็เออนึกถึงบ่อปลาดุกเลย
อืม ใช่เป็นประโยชน์เนาะ นี่นะคะ กว้างเท่าไหร่พ่อนี่บ่อนี่
อันนี้สามคูณสามเมตรครับ สามเมตรคูณสามเมตรนะ
อืม ดูนะคะ นี่คือ
ล้าง ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำแช่ไว้เนาะเพื่อจะได้
อืม
เอาปูนขาวมาหว่านนะครับเนี่ย
กะว่าจะเลี้ยงกี่ตัวนี่ปลาดุกนี่ประมาณ
บ่อนี้ก็จะลองดูสักห้าร้อยตัวก่อนนะครับดูว่ามัน ถ้ามันโตนะมันจะแออัดไหมนะครับผม
อืม
อ่าเที่ยวหน้าถ้ารู้ว่ามันไม่แออัดก็จะเพิ่มเพิ่มไอ้ลูกปริมาณปลาขึ้นนะครับอันนี้ลองดูห้าร้อยก่อนนะครับผม
นี่นะคะ บ่อกว้างสามคูณสามนะคะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยสามคูณสาม
กว้างนะครับกว้างอยู่
นกมาตั้งเยอะแยะเองมีวิธีป้องกันไหมเนี่ยคิดวิธีป้องกันไหม
มีมีมีครับมีสแลมอยู่ครับผม
นะ
อ่าเวลาปล่อยปลาแล้วก็กางสแลม ไว้ข้างบนเนาะ
อืม
เออ กันนกไม่ให้ลงมากินลูกปลาเรานะครับ
เพราะที่ไร่ที่นาของเรานี่อุดมสมบูรณ์ นกเยอะใช่ไหมพ่อ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ในนามีข้าวบน <laughs> บนต้นไม้มีนก
ครับ มีนก
<laughs>
พอฝนตกก็มีปูไต่
อ่าพอฝนตกก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ ปูเยอะแยะนะ
เออจับปูอยู่หน้าบ้านนี่นะครับ
อืม นี่นะคะ
เออความสุขของเราก็แบบนี้แหละนะครับได้ออกกำลังกายด้วยได้ได้ทำนู่นทำนี่ด้วยนะมันเป็น
อ่า เราไม่ได้อยู่เฉยๆ
มันเป็นงานของเราอะนะ
ใช่ มีงานที่ว่าอิสระของคนแก่นะ
ใช่
ทำไป เรื่อยๆนะพอเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
เหนื่อยก็พัก
เราไม่รีบครับผมไปเรื่อย
อืมหาเหนื่อยแล้วก็เอามาทำมาเราอยากทำอะไรก็ทำเนาะพอเนาะ
ๆใช่ใช่ ไม่ต้องตื่นเช้าต้องโอ้ต้องตื่นเช้าต้องไปทำงานทุกวันเนี่ยเราเกษียณแล้วเราต้องทำอาชีพตัวเองนะอาชีพที่เรารัก
อาชีพที่ใฝ่ฝันใช่ไหม
ใช่ คืออะไรที่เรารักอ่ะมันก็อยู่ด้วยกันได้ทั้งวันอ่ะนะครับ
อืม ทำแล้วมีความสุขเนาะ
ใช่ตื่นเช้ามาก็ดูกระชังปลานิลละมั่งนี่ละมั่งแล้วครับรดผักแล้วก็อะไรมันเรา เราชอบเนาะ แล้วก็มีความสุขในการดูผักเจริญเติบโตนะครับดูปลานิลเรากินอาหารไหมวันนี้ยังไงประมาณนี้แหละนะครับผม ชีวิตเราก็มีแค่นี้แหละครับความสุขของคนเราแหละมันไม่เหมือนกันนะครับผม
อืม
แต่ละชีวิตเออสองตายายอยู่กระท่อมปลายนาก็ประมาณนี้แหละนะครับผมมีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ไม่ต้องมีเงินมากมายเหมือนคนอื่นเขาหรอกนะครับแค่นี้ก็โอ้ความสุขคนเรามัน มันหาซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นความสุขแบบอืม
อยู่กับคนที่เข้าใจเรารักเราแค่นี้ก็โอเคแล้ว
อือหือปากหวานหยดหยอดตอนท้ายนะคะ นี่นะคะคุณพ่อนะคะ ไปช่วยเป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าด้วยเด้อ นี่นะคะนี่นี่คือ รูระบายน้ำเนาะ
ปล่อยน้ำก่อน
นี่นะคะปล่อยน้ำออกนะคะ ดูปล่อยน้ำออกแล้วพ่อจะใส่ท่อยังไงเนาะนี่แม่ยังไม่เข้าใจเลยนะคะ
ก็เสียบท่อเข้าไปเลยแล้วนี่
อืม
นี่ปิดน้ำ
นี่ปิดน้ำแล้ว
ขังน้ำไว้ก่อน
โอ้นี่วิธีปิดน้ำอยู่เลยใช่ไหม
นี่แหละมันเออมันมีวาล์วปิดอ้ยู่
โอ แม่ไม่รู้เนาะ นี่นะ
ถ้าจะต่อให้ไปไกลก็มีท่อเสียบเข้าไป
อืม นี่นะคะแล้วอันนี้เป็นนี่เราก็ อนาคตเนาะเราก็จะ ไถนะคะถ้าเราปรับพื้นที่เนาะทางนู้นเนาะ อันนี้ทำอะไรอนาคตเนี่ยพื้นที่เนี่ย
ก็ปลูกข้าวโพดครับผม
อ่าต้องปรับพื้นที่กันเนาะ
อืม ให้ให้เกี่ยวข้าวเสร็จก็เราจะจ้างเขาปรับพื้นที่แล้วก็ไถให้มัน สะอาดเนาะแล้วก็เตรียมปลูกผักปลูกข้าวโพดแล้วนี่แหละนะครับผม
อ่า อืม
ที่มันโอ้โหนะเป็นงานนู่นนะครับ ปลูกนี่ก็กินไม่หมดแล้วนะครับ เหลือกินก็ขาย
นี่ ใช่ <laughs> นี่นะคะการปล่อยน้ำของคุณพ่อนะคะเราเอาน้ำจากสระนะคะเนี่ย
<laughs>
นี่นะคะเราเอาน้ำจากสระนะคะโน่นนะคะโน่น
เดี๋ยวเอาไปเอาปูนขาว
อืมไปแล้วนะคะคุณพ่อกับปูนขาวนะคะก็น้ำจากสระนะคะ นี่นะคะนี่บ่อปลานะคะ ก็ให้ สมหวังทุกอย่างเด้อคุณพ่อเด้อนะคะขอขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ